คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของวัคซีนกันหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคก็พยายามที่จะมีการพูดคุยกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของวัคซีนในแต่ละประเทศนะคะ ว่ามีความคืบหน้าในการพัฒนาอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการประเมินกันไว้ว่าน่าจะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้เข็มแรกประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลานี้วัคซีนยังไม่มีแต่เอาเข้าจริงๆ เรามีวัคซีนส่วนตัวค่ะคุณผู้ชมคะที่สามารถจะป้องกันเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าเวลาออกนอกบ้านนั่นเอง ซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์รักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรค พร้อมกับนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ และแพทย์หญิงสุชาดาเจียมศิริ ผู้อำนวยการกองโรคป้องกันด้วยวัคซีน ร่วมกันแถลงข่าวการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับคนไทยค่ะ โดยนายแพทย์นครกล่าวว่าความคืบหน้าในการวิจัยพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท แอสตราเซเนกา ที่ร่วมกันกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ที่ประเทศไทยของเราเข้าไปมีส่วนร่วมนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการออกมาเผยแพร่ผลการทดลองในมนุษย์ระยะที่ สาม โดยภาพรวมมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคได้เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบ แต่พอแยกกันตามลักษณะการให้วัคซีนที่แบ่งออกเป็นสองแบบ คือการฉีดเข็มแรกครึ่งโดส เข็มที่สองเต็มโดส พบว่ามีประสิทธิผลในการป้องกันโรคได้ประมาณร้อยละเก้าสิบ ส่วนการฉีดเข็มแรกเต็มโดส และเข็มที่สองเต็มโดส ประสิทธิภาพอยู่ที่ร้อยละหกสิบสอง ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดลองในคนระยะที่สามต่ออีก เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น ระหว่างนี้นะคะ ทางบริษัทก็ได้มีการส่งข้อมูลให้กับองค์การอาหารและยาของสหราชอาณาจักรและยุโรป เพื่อจะทยอยประกอบการพิจารณาขึ้นทะเบียนสำหรับประเทศไทย ซึ่งความร่วมมือกันนั้นเราจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เข้ามาผลิตได้ในประเทศไทย โดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ก็ทราบว่าทั้งสองบริษัทมีการหารือกันอยู่แล้ว กำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย ล้านโดสต่อปี สำหรับใช้ในประเทศไทยและอาเซียนค่ะ หลังจากที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วเนี่ย ก็จะสามารถเดินสายการผลิตได้ภายใน หก เดือน หรือประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกรณีที่รัฐบาลอนุมัติเงินงบประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อจองวัคซีนจากบริษัทดังกล่าว ยี่สิบหก ล้านโดส สำหรับคนไทย สิบสาม ล้านคนนั้น ก็อยู่ในล็อตที่บริษัทสยามไบโอเอนซ์ผลิตไม่ใช่การจองซื้อวัคซีนสำเร็จนำมาจาก แอสตราเซเนกา โดยตรง เพราะจะมีเรื่องของการขนส่งที่ต้องใช้เวลาในขณะที่วัคซีนจะมีอายุการใช้งานอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าซื้อมาเยอะใช้ไม่ทันจะกระทบกับคุณภาพของวัคซีนได้นะคะ ทางด้านของนายแพทย์โอภาสบอกอีกว่าเมื่อมีวัคซีนเข้ามาแล้วกรมควบคุมโรคจะมีคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติโดยอนุกรรมการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนจะพิจารณาค่ะว่าจะให้วัคซีนกับใครตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือคาดว่าคงจะได้ข้อสรุปเรื่องนี้ประมาณเดือนธันวาคมแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยจะมีการพิจารณาหลายๆปัจจัยขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการฉีดวัคซีนเช่นหนึ่งฉีดวัคซีนป้องกันการเสียชีวิตในกลุ่มเสี่ยงสอง ฉีดในกลุ่มที่มีโอกาสในการแพร่เชื้อสูงเพื่อป้องกันการระบาดของโรค สาม ฉีดในกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขเพื่อสร้างความมั่นคงด้านสาธารณสุขเพราะถ้าคนกลุ่มนี้เกิดการติดเชื้อหรือป่วยแล้วใครจะมารักษาโรคต่อเป็นต้นรวมถึงต้องมีการทำความเข้าใจกับประชาชนและสำรวจความคิดเห็นของประชาชนร่วมด้วยซึ่งหลังจากได้รับวัคซีนแล้วจะต้องมีการติดตามต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเพื่อที่จะดูผลกระทบจากวัคซีนนะคะยังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนแล้วแน่นอนล่ะค่ะว่าทั่วโลกไม่มีทางได้รับพร้อมกันทุกคนเพราะฉะนั้นการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าจึงเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองและมาตรการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากค่ะ